สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหมวดของอะไรสำหรับวันนี้เจ๋งมากๆบอกเลยสำหรับใครที่เป็นสาวกคนแบบงบน้อยๆ แต่อยากจะขยับขยายคีย์บอร์ดให้มันดูมีอะไร ตัวนี้คือ nubwo โมเดล NK17 ตระกูล NK ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับจาก nubwo ผมพูดตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ ตัวนี้รุ่นเล็กและกันราคาประหยัดจับต้องได้ ดูจากกล้องมุมบนลงมานะครับ เจ้าตัวนี้ดูจากตัวกล่องเลยเจ้า NK17 เรามีอะไรดีไหนโชว์พี่หน่อยซิไอ้น้อง ดูด้านหน้านะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ราคาถูกๆแล้วมันสามารถจับต้องได้จริงๆนะเอาจริงๆนะครับ มีไฟ rainbow backlight ให้ตรงนี้บวกกับตรงนี้นะครับสำคัญคือมีทั้งไฟ rainbow นะครับ แล้วก็จะมีส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของสวิตช์เดี๋ยวจะได้เห็นกันด้านในว่าเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะบอกสเปคต่างๆ ตัวนี้มัลติมีเดียมีกี่ปุ่มนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ built-in เนี่ยเสียบสามารถใช้งานได้เลยไหมและสวิตช์เป็นแบบไหนเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับผมว่าจริงๆคีย์บอร์ดตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกต้องไปเห็นหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วสำหรับเจ้า NK17 ไม่มีอะไรมาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตามราคาตามสภาพนะครับ คนที่มีเงินและมีงบจำนวนจำกัด ผมบอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนใครที่อยากจะใช้คีย์บอร์ด ราคาประหยัดแบบว่าโอ้โหผมเก็บมาได้ 300-400 แล้วว่ะพี่มันได้ว่ะตัวนี้นะมันโดนใจว่ะมันต้องโดนว่ะอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์ผมบอกเลยนะครับดูดีไซน์กันก่อนดีไซน์ตัวนี้ตัดขอบมาสวยมากๆนะครับผมแล้วคือแบบมันเป็นคีย์บอร์ดที่วัสดุแบบเป็นพื้นฐานนะครับจากตัว nubwo เองนะครับเขาผลิตขึ้นมาตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานเลย แล้วตัวนี้สามารถกดได้มีไฟให้นะครับฝั่งตรงนี้นะครับ Num Lock นะครับมีเลข1เป็นโลโก้เลข1ให้แล้วก็ scroll lock ตรงนี้ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับสำหรับสาย gaming ทุกคนครับตัวนี้มีปุ่มล็อก Windows ให้ชาว gaming พูดไม่ผิดครับตัวนี้มีล็อก Windows ให้กดฟังก์ชันแล้วก็มีล็อก Windows ให้ตรงนี้ แล้วฝั่งนี้ก็มี Windows ให้อีก ครบครันสุดๆเลยสำหรับใครจะใช้นะครับตัวนี้ ชาว gaming นะครับสนับสนุนเต็มที่ ส่วนต่อมาเรามาดูสวิตช์กันดีกว่าไฟเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นกันชัดๆแน่ๆ แล้วโหมดต่างๆได้เห็นแน่ๆ แต่ตอนนี้สวิตช์ก่อน ตัวนี้เป็น rubber dome switch นะครับผมเป็นปุ่มยางปกติเลยนะครับคือเสียงมันก็จะประมาณนี้นะฮะ นุ่มๆนะครับเป็น feel แบบว่ากดลงไปให้อารมณ์แบบ gaming ขยับขึ้นมาหน่อยไม่เหมือนปุ่มโน้ตบุ๊กปกติคนไม่มีตังค์ก็ใช้โน้ตบุ๊กไง <laughs> แบบว่าถ้าใครเล่น PUBG โดยที่ใช้โน้ตบุ๊กเล่นแล้วได้แชมป์นะครับผมจะกราบเท้างามๆนะครับผมพูดเลยนะไม่ใช้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยผมได้แชมป์มาทำไมก็ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยยอมเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นปุ่มปกตินะครับผมคือใช้ได้ปกติเลยนะครับเป็นปุ่มยางปกติเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ไม่ได้กดไม่ได้นะครับ <laughs> เรามาฟังเสียง keycap กันมาฟังชัดๆครับ โดดบ้านแดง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 โดดไปเลยโดดไปเลยโกดังสามโกดังสามดิไปโกดังสามโกดังสามไม่โกดังสามไงกูบอกโกดังสามไงโกดังสามเนี่ยตายเกมเห็นไหมเกมเลย จะประมาณนี้ใช่ไหม feel gaming มันจะประมาณนี้เข้าใจอารมณ์นะครับจะประมาณนี้นี่คือเสียงของมันนะครับผมสำหรับใครที่จะสั่งซื้อจัดเข้ามาเต็มๆเดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูส่วนของไฟและมัลติมีเดียกันเลยนะครับเรามาอยู่ในส่วนของการ test ไฟแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะคือเจ้าตัวนี้เอาจริงๆไฟมันก็อาจจะลิบหลีนิดนึงแต่มองเห็นแหละนะฮะเราตัดมุมกล้องมาให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆอยู่แล้วนะครับฟังก์ชันไฟตัวนี้นะครับมีทั้งหมด3โหมดด้วยกันต้องบอกอย่างนี้นะครับวิธีการกดตรงนี้ฮะกด scroll นะครับฟังก์ชันไม่ใช่ scroll นะครับฟังก์ชันแล้วก็ print screen ตรงนี้ฮะนี่คือการกดปรับโหมดไฟจะมีทั้งหมด3โหมดแล้วก็มาที่ scroll lock ด้วยฮะอันนี้คือโหมดติดปกติเมื่อกี้คือ breathing นะครับแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ1:3นะฮะอันนี้ก็เป็น feel เดียวกันนะครับ breathing เหมือนกันนะครับแต่มันจะติดคนละแบบนะฮะกดลงไปนะครับแล้วก็กดปิดได้อีกหนึ่งทีนะครับแล้วเจ้าตัวนี้นะครับเอาจริงๆมันสามารถปรับระดับไฟได้ด้วยนะฮะปรับลงไปฮะ1 2 3นี่คือกดปิดนะครับแล้วขยับขึ้นฮะ1 2 3ติดแบบเต็มๆจำไปเลยนะฮะและฟังก์ชันมัลติมีเดียตัวนี้นะครับมีทั้งหมด12มัลติมีเดียฟังก์ชัน F1 ถึง F12 ที่สำคัญตัว F12 สามารถกดล็อกตัวคีย์บอร์ดได้ไม่ให้มันใช้งานนะครับแกล้งแฟนตัวนี้เอาไปใช้ได้นะครับสำหรับใครจะใช้นะครับกดฟังก์ชัน F12 ทำไมคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้อะตัวเองแล้วมาใช้อีกปุ่มหนึ่งคือมีส่วนของการกด ฟังก์ชันแล้วก็ Windows Lock ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับจะมีไฟขึ้นนะครับตรงนี้ สมมุติเรากดลงไป <laughs> แฟนใช้คีย์บอร์ดไม่พอยังใช้ Windows Lock ไม่ได้ใช้ไม่ได้สักปุ่มเลยโอ้โหชิบหายเลยแฟนวีนเลยนะครับนี่คือส่วนต่างๆของคีย์บอร์ดตัวนี้ NK17 นะครับลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับสุดยอดใช่ไหมครับทุกคนนี่ราคาถูกและจับต้องได้จริงๆบอกแล้วนะครับดูราคาด้านล่างสิไม่ต้องตกใจมันจับต้องได้จริงๆนะครับใครยังไม่มีคีย์บอร์ดใช้ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนสั่งซื้อกันได้ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างช่องทางการติดต่อสนใจสินค้าตัวไหนจาก ok2home ทักเข้ามาพูดคุยกันได้สุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ด้านนี้ Subscribe ด้วยทุกช่องทางเลยในการติดตามของพี่แฟมตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ